เพชร พระเอกศรรามอเนกราบหรือว่าลูกท่าเรือ เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง กราบคารวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ จากพระเอกศรรามอเนกราบหรือว่าลูกท่าเรือ และติดตามมาด้วยน้องโบนัสน้องม่อนนะครับ น้องกูเกิ้ลน้องโน้ตบุ๊กเนี่ยครับน้องบาสน้องเต๋า เนี่ยครับ อ๋อพอเด็กคนนี้ออกดูลิเกโตมีอายุขึ้นมาเยอะเลยครับเนี่ย สำหรับโครงเรื่องนางห้ามภาคหนึ่งครับพี่น้องชมการแสดงไปด้วยครับท่านผู้ชม
มานั่งคิด นอนคิด นึกถึงชีวิต สักดา มาอยู่ ที่วัดกับหลวงตา เหมือนบุญพา บุญเพิ่ม มีหลวงตา ดูแล ใคร พ่อแม่ ก็ไม่รู้ ไร ยายตา ยาปู่ ไร ทั้งคู่ ริเริ่ม ต้องมานอนตามศาลาวัด ทรัพย์สมบัติ ก็ไม่มี มีสัมมณะ รักชี เฝ้าปราณี ส่งเสริม ถูกกรรมประดิษฐ์ ชีวิตประเดิม ไม่รู้ที่เกิดที่เดิม
ใครร้องมาเนี่ย
ขอน้อมมโน หล โบนัส ขอกราบมวลญาติชายหญิง
อือฮึ
ที่มีหัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้งตั้งแต่เริ่ม ขอบคุณรางวัล
ขอบคุณมากครับ
ที่ท่านอุดหนุน
ขอบคุณมากครับ
จะเก็บไว้เป็นทุนค่าเทอม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังกันน้องสักหน่อย ถึงเสียจะไม่อร่อย มาฟังกันหน่อยดูค่ะ ขอลืมแม่แม่แม่ใจดี เดี๋ยวคงจะมีรางวัล
แย่งไปแล้ว
ยกมือขึ้นค่ะ กราบท่าน
แย่งกันร้องเลยเว้ย
มาชมกันให้ ใจ ขอบคุณที่มีน้ำใจ ที่ท่านสุขวินัยหัวลา ขอบคุณทุกท่าน ที่ฝากเงินทุกทิศกราบท่านด้วยจิต ศรัทธา
เอามึงลงแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้เป็นกรแบบอนุบาล ฟังเฉพาะเพื่อนที่เข้าใจ มอนมอนรับรางวัลด้วย เล่นไปตลกเลย
แย่งกันร้องเลยเว้ย มึงอะพอได้แล้ว
มึงไม่อ่านหรอก
ยังไม่จบยังไม่จบ
พอแล้ว
รางวัลหน้าเวทีนะครับทางด้านขวามือไปทางโน้น
พี่เติ้ล
ทางโน้น
สักดอกสักแดง
มีแต่เพื่อนที่ฟังเข้าใจ
เราทั้งสามคน สงสัยแหละ
อ่า รู้เรื่อง
เราเป็นเพื่อนอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพื่อน เวลาก็ผ่านไปหลายปีแล้วจนตอนนี้พี่ศักดาเพื่อนศักดอกศักแดงเราก็โตเป็นผู้ใหญ่กันและก็เรียนจบกันแล้วด้วย
ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันมาตั้งแต่ยังเป็นดอเด็กอยู่เลย
<laughs>
มองหน้ากูด้วย เหมือนจะเคืองมองหน้า
เราอยู่ด้วยกันเนี่ยตั้งแต่ยังเป็นดอเด็กอยู่เลยตอนนี้เราอยู่มาเนี่ยจนเราโตแล้วจนเราเนี่ยเป็นดอผู้ใหญ่แล้ว
นะ อะไรของมึงว่าดอผู้ใหญ่
ก็หมายถึงดอผู้เฒ่าไง
เออ
โตแล้ว
แต่ตอนนี้หลวงพ่อเนี่ยเขา เออ แต่ตอนนี้หลวงพ่อเนี่ยก็คืออยากให้เราเนี่ยเป็นทหารใช่ไหม
ใช่
ตา
ใช่แล้วเพื่อน หลวงตาน่ะได้บอกเอาไว้เมื่อเราเรียนจบแล้วก็จะส่งเราไปเป็นทหารในเมืองหลวงเพราะว่าการรู้จักกับ
เออ
คนที่อยู่ในเมือง รู้สึกว่าจะชื่อว่าท่านน้าพญาทรงพล
อืม
แล้วเมื่อเช้ามืด ฉันสักดาได้ไปกราบลาหลวงตาเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วก็ได้ให้จดหมายขึ้นมาตอนนี้ฉันฝากจดหมายไว้ที่แกแล้วนะ
เฮ้ย อยู่ที่กูแล้วจดหมายอ่ะ
เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าวังหลวงกันและเป็นครั้งแรกด้วยที่เราจะต้องเดินทาง
โอ้ เข้าวังหลวงนี่กูว่าแล้วไปตามหาแค่คนคนเดียวแต่เขาชื่ออะไรท่านน้าพญาทรงพลใช่ไหม
ท่านนาพญาทรงพลโบราณเขาบอกเอาไว้มันไม่ยากหรอก
ทรงพลทรงพล
เราจะเดินทางเข้าเมืองหลวงใช่ไหม
เออ
หนทางเนี่ยมันอยู่ที่ปาก
เอางี้แล้วกันนั้นเอาไว้ปากมึงแล้วกันไม่ต้องมาไว้ปากกูหรอกหนทาง
อ้าว ทำไมวะ
เอาหนทางไว้ที่ปากคนก็เดินย่ำกันใจห่าเลยสิ
หมายถึงว่าเราไม่รู้เราก็ถามไปตามทางเรื่อย
ใช่ เราถามไปเรื่อยๆแต่ว่าเพื่อนน่ะต้องเก็บจดหมายให้ดีแล้วก็
อยู่ที่กูอยู่ที่กู
เก็บเสื้อผ้าเก็บของให้เรียบร้อย
ๆเรียบร้อย
และไอ้พวกนี้เอาไงกับมันเนี่ย
ก็อยู่กับวัดนี่แหละเราเอาไปด้วยก็
มึงจะมาทำอะไรเดี๋ยวมึงจะมาทำอะไรมึงจะมาเอาไม้ใช่ไหม
มานั่งมานั่งมานั่งด้วยได้ปะ
ที่อย่างนั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยแล้วก็พาน้องๆเนี่ย ไปเก็บไว้เรียบร้อยด้วย
ไปไปกุฏิไป จะเอาน้ำแดงถวายน่าจะอยู่เฉย
ว่าพรางทางจับ เอยอาชาเออ เอยมุ่งหน้าไป
ไปไว้เดินทางเข้าเมืองหลวงกัน